สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิม แต่วันนี้อาจจะแปลกนิดนึง เอ๊ะทำไมวันนี้ครูไม่มีเพลงมาให้ฟัง ที่วันนี้ครูไม่มีเพลงมาให้ฟัง เพราะวันนี้ครูจะมีการ์ตูนวิดีโอนะคะ เพื่อช่วยนักเรียนในการเรียนเนี่ย2เรื่อง ให้ชมถึง2เรื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องของการชั่ง คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องของการวัดนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการชั่ง แต่ก่อนที่เราจะไปลงเนื้อหากันนะคะ วันนี้ครูก็ยังมีการ์ตูน ครูบอกแล้วว่าการ์ตูน2เรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้เลยไม่มีเพลงมาฝากนะคะ การ์ตูนเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์การชั่ง วิธีการเลือกใช้อุปกรณ์นะคะ แล้วก็เรื่องที่2จะเป็นเรื่องของหน่วยการชั่ง ว่าอ่านยังไงทำยังไง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการ์ตูนพร้อมกันนะคะ
การชั่งและการอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งเป็นกิโลกรัม กรัม และขีด สวัสดีครับน้องๆจำพี่ได้ไหมครับ พี่เครื่องชั่งสปริงไง พอบอกเครื่องชั่งสปริงแล้วจำกันได้แล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่น้องๆจะได้พบกับคุณครูไพลิน พี่เครื่องชั่งสปริงขอทบทวนเกี่ยวกับส่วนประกอบของพี่ให้ฟังก่อนนะครับ จานสำหรับวางสิ่งของ ตัวเครื่องชั่งที่มีหน้าปัดซึ่งประกอบด้วยเข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนัก ซึ่งมีหน่วยบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือหน่วยย่อเป็นกกจุด เพื่อวัดว่าน้องๆอ่านค่าจากตัวผมถูกหรือไม่ ให้น้องๆดูน้ำหนักที่ตัวผมจะชั่งนะครับ เอาล่ะครับน้องๆ เมื่อทบทวนเกี่ยวกับตัวเองให้น้องๆฟังแล้ว ก็ถึงเวลาที่คุณครูไพลินจะมามอบความรู้ให้น้องๆต่อแล้วนะครับ ไปหาคุณครูไพลินกันเลย
นี่คือเครื่องชั่งน้ำหนักที่เรามักพบเห็นกันอยู่เสมอนะคะนักเรียน เครื่องชั่งสปริง เครื่องชั่งสองแขน เครื่องชั่งไฟฟ้า เครื่องชั่งน้ำหนักตัว และเครื่องชั่งลูกตุ้มค่ะ นักเรียนอย่าลืมสำรวจมาให้ครบทั้ง 5 ประเภทนะคะ
ค่ะคุณครู น่าสนุกจังเลยนะพลอย เดี๋ยวเราจะได้ไปตามหาเครื่องชั่งเหล่านี้กัน
นั่นน่ะสิพลอยก็ตื่นเต้น อยากรู้จังเลยว่าเครื่องชั่งแต่ละชนิดจะอยู่ที่ไหน และเหมาะสมกับการชั่งสิ่งของอะไรกันนะ
พัดว่า เรารีบออกไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
ตกลงจ้า ไปกันเลย
พลอย ในโรงพยาบาลนี้น่าจะมีเครื่องชั่งอะไรอยู่หรอ
ไม่รู้สิ เราลองมาช่วยกันมองหาดีกว่า
ทุกคนครับ พัดเจอเครื่องชั่งแล้วครับ ตั้งสองประเภทแน่ นี่ แล้วก็นั่น
นี่คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัว ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อให้เหมาะกับการชั่งน้ำหนักของตัวเราเอง ใช้ง่ายและสะดวก เพียงแค่เราก้าวขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งน้ำหนักนิ่งๆ เข็มบนหน้าปัดบอกน้ำหนัก ก็จะแสดงน้ำหนักตัวของเราให้เราได้รู้
ดีจังเลย เพลินขอลองหน่อยสิ
นี่คือเครื่องชั่งไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ เครื่องชั่งไฟฟ้า เหมาะสำหรับการชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มาก และต้องการความละเอียดสูง เช่น เม็ดยาต่างๆ แสดงผลการชั่งเป็นตัวเลข และทำงานด้วยระบบไฟฟ้า เป็นเครื่องชั่งที่สะดวกต่อการใช้งานมากค่ะ
โอ้โห พัดขอลองชั่งเม็ดยาสักเม็ดได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงตลาดแล้วนะ ใครพบเครื่องชั่งอะไรบ้างหรือยังจ๊ะ
นั่นไงนั่นไง เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วง ตรงร้านขายข้าวสารน่ะ พวกเขากำลังใช้เครื่องชั่งแบบตุ้มถ่วงชั่งกระสอบข้าวสารกันอยู่ ทำไมคุณลุงถึงใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบตุ้มถ่วงชั่งน้ำหนักกระสอบข้าวสารล่ะคะ
ก็เครื่องชั่งชนิดนี้เป็นเครื่องชั่งขนาดใหญ่ ทำให้ชั่งน้ำหนักได้ครั้งละมากๆ เช่น ข้าวสารหรือน้ำตาลเป็นกระสอบ หีบห่อหรือลังบรรจุของขนาดใหญ่ เครื่องชั่งชนิดนี้บางเครื่องนะสามารถชั่งน้ำหนักได้ถึง 2,000 กิโลกรัมแน่
โอ้โห แล้ววิธีชั่งทำอย่างไรเหรอคะ
ก็แค่นำของมาวางบนแท่นวางของของเครื่องชั่งแบบนี้ จากนั้นก็เลื่อนตุ้มถ่วงไปจนคานน้ำหนักอยู่ในระดับที่สมดุล และนั่นก็คือน้ำหนักของสิ่งที่เราชั่งนั่นเองจ้า
แม่ค้าผักผลไม้ที่ตลาดแห่งนี้ ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบสปริงกันหมดเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วล่ะครับ ก็เครื่องชั่งแบบสปริงนั้นเหมาะสำหรับชั่งเนื้อสัตว์ ผัก ผลไม้ เมล็ดพืช และสิ่งอื่นๆที่มีน้ำหนักไม่มากนัก เครื่องชั่งสปริงมีพิกัดกำลังหลากหลาย
เช่น
3 กิโลกรัม 7 กิโลกรัม 15 กิโลกรัม 20 กิโลกรัม 35 กิโลกรัม และ 60 กิโลกรัมครับ ลักษณะการทำงานนั้นจะใช้สปริงในการรับน้ำหนัก และมีหน้าปัดสองด้าน เพื่อให้ผู้ซื้อและผู้ขายสามารถเห็นผลการชั่งได้พร้อมกันครับ การเลือกใช้เครื่องชั่งแบบสปริงนั้น ควรเลือกใช้เครื่องชั่งที่มีพิกัดกำลังใกล้เคียงกับน้ำหนักที่ใช้งาน โดยสิ่งของที่จะชั่งจะต้องมีน้ำหนักไม่เกินพิกัดของเครื่องชั่งด้วยนะ
มีน่าล่ะ ที่นี่ถึงมีแต่คนใช้เครื่องชั่งสปริงเต็มไปหมด
นี่พวกเรา เห็นเครื่องชั่งที่ร้านอาแปะนั่นหรือเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว นั่นมันเครื่องชั่งแบบสองแขนนี่นา เป็นเครื่องชั่งที่หาดูยากมากเลยนะเนี่ย
เราไปขออาแปะดูเครื่องชั่งกันเถอะ อาแปะครับ เครื่องชั่งสองแขนนี่เหมาะสำหรับการชั่งสิ่งของอะไรเหรอครับ
ถึงแม้เทคโนโลยีจะก้าวล้ำไปมากแค่ไหน แต่สำหรับยาสมุนไพรที่มีน้ำหนักเบา เครื่องชั่งแบบสองแขนยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าเสมอ
เอ แล้วการใช้งานเป็นอย่างไรล่ะครับ
ดูนี่นะ เครื่องชั่งแบบสองแขนนี้จะไม่มีหน้าปัดบอกน้ำหนัก แต่จะมีตุ่มน้ำหนักอยู่ต่างหาก เวลาชั่งจะต้องนำเอาสิ่งของใส่ในจานข้างหนึ่ง แล้วนำตุ่มน้ำหนักใส่ในจานอีกข้างหนึ่ง สังเกตให้แขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งเสมอกัน แล้วอ่านน้ำหนักจากตุ่มน้ำหนัก พัดลองอ่านดูสิจ๊ะ ได้ครับได้ครับ ลูกตุ้มหนักทั้งหมด 2.4 กรัมครับ
เป็นไงบ้างจ้าเด็กๆ สำรวจเครื่องชั่งกันได้ครบหรือเปล่าเอ่ย
ครบค่ะคุณครู แถมยังได้เห็นการใช้งานจริงอีก สนุกและได้ความรู้มากเลยล่ะค่ะ
ดีมากจ้ะ คราวนี้พวกเราทุกคนก็สามารถเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมกับสิ่งของที่จะชั่งได้แล้วสินะ แต่นอกจากเราจะสามารถเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสมกับสิ่งของที่จะชั่งได้แล้ว การเลือกหน่วยให้เหมาะสมกับสิ่งที่ชั่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเหมือนกันนะจ๊ะ สิ่งของน้ำหนักมาก เช่น กระสอบข้าวสาร ควรใช้หน่วยการชั่งเป็นกิโลกรัม สิ่งของน้ำหนักปานกลาง เช่นปลาหนึ่งตัว อาจใช้หน่วยการชั่งเป็นขีด แต่สำหรับสิ่งของที่มีน้ำหนักเบา เช่นยาสมุนไพรหนึ่งกำมือนั้น หน่วยการชั่งที่มีความละเอียดมากกว่า อย่างกรัม จะเหมาะสมที่สุดจ้า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
แบบฝึกหัด น้องๆ มาช่วยพลอยเลือกหน่วยการชั่งที่เหมาะสมกันนะคะ
เลือกเครื่องชั่งก็ได้ เลือกหน่วยการชั่งก็ได้ คราวนี้พวกเราก็สนุกสนานกับการชั่งน้ำหนักสิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มที่แล้วสินะ
ใช่แล้วล่ะ
แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
การชั่งและหน่วยของน้ำหนัก
สวัสดีจ้าหนูหนูวันนี้อาแปะตื่นแต่เช้าครับ ก่อนจะเปิดร้านสิ่งที่อาแปะต้องทำในทุกเช้าคือ การชั่งสิ่งของต่างๆ ทั้งน้ำหนักตัวของอาแปะเอง เครื่องยาสมุนไพรจีน ยาเม็ดแบบทั่วไป น้ำตาล และของหนักๆอย่างข้าวสารเป็นกระสอบกระสอบหนูๆช่วยอาแปะเลือกหน่อยสิจ้าว่าจะใช้เครื่องชั่งชนิดไหนชั่งอะไรดี จงเลือกเครื่องชั่งให้เหมาะสม ขอบใจหนูหนูมากเลยนะจ๊ะอาแปะชั่งสิ่งของต่างๆได้ครบและเลือกเครื่องชั่งได้เหมาะสมแล้วจ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักตัว เครื่องชั่งไฟฟ้า และเครื่องชั่งสองแขนที่ให้ความละเอียดสูง หรือเครื่องชั่งตุ้มถ่วงที่สามารถชั่งของที่หนักมากอย่างกระสอบข้าวสารได้ เครื่องชั่งเหล่านี้อาแปะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนัก เพราะสินค้าส่วนใหญ่ที่ร้านจะต้องใช้เครื่องชั่งสปริงซะเป็นส่วนมาก ดังนั้นอาแปะจึงมีความชำนาญในการใช้เครื่องชั่งสปริงค่อนข้างสูง ไม่อยากจะอวดนา แต่จะเล่าให้หนูๆฟังว่าวิธีการใช้เครื่องชั่งแบบสปริงเนี่ยเขาทำกันยังไง เครื่องชั่งสปริงมีส่วนประกอบคือ จานสำหรับนำสิ่งของมาวาง ตัวเครื่องชั่งที่มีหน้าปัดซึ่งประกอบด้วยเข็มชี้น้ำหนัก และตัวเลขแสดงน้ำหนักซึ่งมีหน่วยบอกน้ำหนักเป็นกิโลกรัม หรือหน่วยย่อเป็นกกจุด ส่วนวิธีการใช้เครื่องชั่งนั้น เริ่มจากให้สังเกตว่าก่อนชั่งเข็มชี้น้ำหนักต้องชี้ตรงตัวเลข0และจานอยู่ในตำแหน่งที่ไม่เอียงข้างใดข้างหนึ่งนะจ๊ะ พอได้แบบนี้แล้ว ก็นำสิ่งของที่เราต้องการชั่งมาวางลงในจานบนเครื่องชั่ง จากนั้นก็มาดูที่หน้าปัดว่าเข็มชี้ที่ตัวเลขใด ตัวเลขนั้นจะบอกน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่ง ซึ่งมีหน่วยเป็นกิโลกรัมจ้า หนูๆต้องไม่ใช้เครื่องชั่งสปริงชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักเกินพิกัดของเครื่องชั่งนะจ๊ะ มาลองชั่งผลไม้เหล่านี้กันดูดีกว่าจ้า เริ่มจากส้มกันก่อนเลยจ้า ส้มหนักเท่าไหร่กันนะ8 ขีดนี่เอง หนูยังจำการบอกน้ำหนักเป็นขีดได้หรือเปล่าจ้า1 กิโลกรัมนั้นมี10 ขีด ขีดเป็นหน่วยบอกน้ำหนักของสิ่งของต่างๆ ซึ่งเป็นหน่วยย่อยของกิโลกรัม และมีใช้เฉพาะในเมืองไทยนะจ๊ะ นอกจากนี้เราอาจจะใช้กรัมแทนขีดได้ โดย1 ขีดเท่ากับ100 กรัม และอักษรย่อของกรัมก็คือกจุดจ้ะ ถ้า2 ขีดเท่ากับ200 กรัม 3 ขีดเท่ากับ300 กรัม 4 ขีดเท่ากับ400 กรัม ส้ม8 ขีดที่เราเพิ่งชั่งกันไปเนี่ย ถ้าคิดเป็นกรัมก็คือ800 กรัมจ้ะ ส่วนมังคุดถุงนี้มีน้ำหนักเท่ากับ10 ขีด คิดเป็นกรัมได้ 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลกรัม หนูๆยังจำกันได้ใช่ไหมจ๊ะว่า10 ขีดเท่ากับ1 กิโลกรัม ดังนั้น 1,000 กรัมจึงเท่ากับ1 กิโลกรัม หรือพูดอย่างหนึ่งคือ1 กิโลกรัมมี 1,000 กรัมจ้า เข้าใจกันแล้ว ไปช่วยอาแปะชั่งน้ำหนักของกันต่อดีกว่า
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
เข้าใจกันแล้วไปช่วยอาแปะชั่งน้ำหนักของกันต่อดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างจ้าหลานๆอ่านน้ำหนักจากเครื่องชั่งสปริงกันได้ครบทั้งหน่วยที่เป็นขีด กรัมและกิโลกรัมแล้วใช่ไหมจ้าเสียงนาฬิกาบอกเวลา8 โมง 8 โมงแล้วอาแปะต้องขอตัวไปเปิดร้านก่อนแล้วล่ะ แล้วพบกันใหม่นะหนูๆสวัสดีจ้า
เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนชมการ์ตูนไปแล้ว2เรื่อง เรื่องของการชั่งการวัดการตวงเนี่ยนักเรียนมาเรียนมาแล้วในชั้นป.2 เพราะฉะนั้นการ์ตูนนะคะ ก็จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยจำได้มากขึ้นหรือฟื้นนะคะ ความรู้เดิมๆได้มากขึ้นนะคะ เรื่องของการชั่ง วันนี้การบ้านวันนี้หลังจากที่ดูการ์ตูนแล้วเหมือนเดิมนะคะครูบอกแล้วว่า ในชั้นป.3 เราจะต้องเรียนหน่วยการชั่งเป็นระบบเมตริกนะคะก็คือมาตรฐานเพราะฉะนั้นครูก็จะให้นักเรียนฝึกท่องมาตราหน่วยการชั่ง นะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรียนเรื่องของมาตราหน่วยการวัดก็ต้องท่องจำนะคะต้องท่องให้ได้แล้วนะคะ3บรรทัด วันนี้ก็จะมาเรียนมาตราหน่วยการชั่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะมีแบบท่องให้นักเรียนก็ไปฝึกท่องนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูแบบท่องกันนะคะ แบบท่องนะคะมาตราหน่วยการชั่งก็คือ 1,000 มิลลิกรัมมิลลิกรัมเนี่ยเราจะใช้ตัวย่อว่ามก.นะคะมิลลิกรัมเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะในการชั่ง 1,000 มิลลิกรัมเท่ากับ 1 กรัม กรัมเราจะใช้กอไก่เป็นตัวย่อนะคะกจุด100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัมกิโลกรัมก็ใช้กกจุดนะคะ10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 เมตริกตัน นะคะไม่ยากไม่ยาก 1,000 มิลลิกรัมเท่ากับ 1 กรัม 100 กรัมเท่ากับ 1 ขีด 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม 10 ขีดเท่ากับ 1 กิโลกรัม 1,000 กิโลกรัมเท่ากับ 1 เมตริกตัน เพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนไปฝึกท่องมานะคะมาตราหน่วยการชั่ง แล้วเดี๋ยวเราก็ครูจะมีเพลงให้นักเรียนช่วย จำนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคราวหน้าครูจะเอาเพลงมาฝากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนไปท่องจำก่อนการบ้านวันนี้ไม่ต้องอัดคลิปมาส่งนะคะแค่ท่องเฉยๆให้นักเรียนจำได้เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ ท่องนะคะอย่าลืมท่องของการชั่งแล้วก็อย่าลืมของการวัดแล้วที่ลืมไม่ได้เลยเรื่องของสุคูณนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพบกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ